ครับผม สวัสดีครับ มาพบพ้อกันยามมื้อแลงเนาะครับเนาะ มื้อนี้มาแต่เว็นอีกมื้อ สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะเบิ่งอีหยัง ติดตามมาเด้อครับเด้อ พร้อมกับไอ้เจ้าโค้ก นี่ครับ ผู้พิทักษ์บ้าน เดี๋ยวพามาเบิ่ง ลุงป้า เพิ่นเก็บข้าวเนาะ หลังจากที่เกี่ยวเรียบร้อยแล้ว เตรียมที่สิเอาข้าวมาสี เอา เบิดแล้วยังลุง บ่ <laughs> นึกว่าแต่เกี่ยวแล้ว เก็บอีกงะอีก โอ้
เลี้ยงให้หนึ่ง เด้อ ก็จะไม่ได้คนละเที่ยวนี่ละ
ให้ว่าพ่อใหญ่
คนละเที่ยวนี่ละ ย่างว่าล่ะ ปีนี้ว่ามันสิได้หลายกว่าปีกาย กองเขามันสูง ใหญ่บ่ใหญ่ก็จัก เอาไว้พุ่นหมดสิซุ่มนั่นมา
เขาเอาไปสิเบิดแล้ว ฮะ มันเหลือสองตัวน้อย เขาเอาไป
ฮะ
เขาเอาไป
โอ้
พวกพนักงานในห้างแน่ พวก
เอาไปแม่มาดิ
แม่ก็อยู่หั่นล่ะ ก็เหลือกับลูกกับแม่สามโตอยู่หั่น เหลือแต่ตัวผู้
ก็เลยออกลูกอีก
ลูกก็เหลือแต่ตัวผู้ มันก็มีหมาแม่อยู่หั่นก็หลายโตอยู่เด้ แต่ว่ามันบ่อยู่นำกันดอกว่า อยู่คนละหม่อง ตัวนี้มันก็นอนอยู่แต่นำหม่องเฮ็ดงานนี่ หม่องนั่งเล่น หม่องนั่งเฮ็ดนั่นน่ะ บ่ไปไสดอก ลูกก็คือกัน มื้อนี้ก็ได้ซื้อ
ยังหายบ่เกินอีกสี่เที่ยว ค่าอยู่ที่สามล้อ เท่าแล้วมื้อนี้ เรียกอยู่ไหว
สามล้อน้อย
เหลือหน่อย ผมบ่ไหว มื้อนี้มันอัน บ่ได้เฮ็ดเต็มที่ ไปเบิ่งคนมาปลานำเขาเจ้า
เครือเขาฮ้อมันวายแล้วบ่ลุง
บ่วายดอก
เออ เออ นี่เด้ นี่เด้ กิน เพิ่นเอา <laughs> เขาล่อให้ไปกิน เขาว่าไปกินบักแข้งเนาะ กินบักแข้งแล้วมันสิบ่ขม มากินบักแข้งไปพวงหนึ่ง ไปกัด โอ้ย กินข้าวก็บ่ได้ บ่ กินบักแข้งแล้วมากินตัวนี้ เพิ่นว่ามันบ่ขม เพิ่นว่า ว่าเพิ่นล่อให้กินเนาะ กินบักแข้งแล้วมันแก้กัน เพิ่นว่ามันบ่ขม เพิ่นว่า ว้าย ไปกว่าเก่าอีก <laughs> นี่แหละเครือข้าวห่อ ตามธรรมชาติ บอระเพ็ด โอ้ย นอนฟังอยู่เบิดคืนเท่านั้นลุง บ่ได้ไปเบิ่งดอก บักนั่นก็มาเด้ บักนก นกพงศกรน่ะก็มา นกพงศกรน่ะก็มาขึ้นอยู่ คำผุน หรือผู้ใดเนี่ยก็มาขึ้นอยู่ นอนฟังอยู่เมื่อคืนนี่ บ่ได้ย่างไปเบิ่งดอก โอ้ ฮังนกตัวนี้มันคือไปเฮ็ดอยู่ตัวเดียวเนาะ เนาะ โอ้ ฮังนก แต่พ่อใหญ่พันธุ์เอาเลื่อยไปไว้ไสบุนี่ เลยหาเลื่อยน้อยบ่เห็น หลงนั่นล่ะ <laughs> ถามหาอยู่ <laughs> อันเลื่อย เลื่อยญี่ปุ่นน่ะ ซื้อมาว่าเอามาตัดไม้นี่ล่ะ เลื่อยญี่ปุ่น โอ้ มาตัดตัวนี้เฮ็ดฮ่มพอดีเนาะลุง ตัดขึ้นสูงๆ ก็เป็นฮ่มจอดรถได้เด้นี่ <laughs> ตัดขึ้นสูงๆ พอเอารถมอเตอร์ไซค์รถหยังมาจอดยามเซาฮ่ม
เฮ้ย พันกับตัว ไปถึงว่าเป็นตัวแม่ตัวผู้บุญ
เออ เลยจื่อ เลยจักสิเป็นตัวแม่ตัวผู้ <laughs> แต่เป็นตัวแม่ก็ไคแน่อยู่ พอสิได้กินง่ายๆ นี่ละพี่น้อง เลาะยามมื้อแลง มันเอาเข้าขึ้นล่ะ ก็รอไว้ถ้าสีเนาะพี่น้อง เบิ่งบักทัน โอ้ย แก่ดกหลายแล้วเด้พี่น้อง แต่ว่ามันถืกแมงกินใบมัน เดี๋ยวๆ ขยายให้เบิ่ง พุ้นน่ะ ลูกใหญ่ๆ นั่นเด้ นั่นแหละ นี่ต้นแรกครับ ได้กินแล้วสองชุด กะสิมาเบิ่งอีกต้นหนึ่งนะพี่น้องเนาะ เนี่ย นี่กำลังใหญ่พี่น้อง ตัวนี้บักทันเด้พี่น้อง บ่แม่นบักเล็บแมวคือเมื่อวานเด้ ตัวนี้ต้นน้อยๆ สูงประมาณสัก 175 เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ อีกต้นหนึ่ง พุทรา บักทันบ้านเฮา เนี่ย ต้นนี้กำลังดกครับเนี่ย เป็นหมากปีแรกคือกันครับเนี่ย เป็นหมากปีแรกนะครับ นั่นแหละพี่น้อง มื้อแลงซอยชมซอยเชียร์เด้อครับเด้อ สำหรับหม่องทำการแสดงที่ว่ากันว่าเป็นต้นกำเนิด เพลงนางฟ้าหน้าฮ้านของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ข้างปั๊มน้ำมันจังหวัดจักราช โอ้ย บ่แม่น อำเภอจักราช จังหวัดโคราช มื้ออื่นก็ซอยชมซอยเชียร์ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้าย สำหรับ EP นี้เอาแค่นี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณที่เข้ามาชม